สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะมาถึงเรื่องราวของความหวังเล็กๆของตัวเลขเสี่ยงโชคและตัวเลขมงคลของชาวที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของโชคลาภการเงินการงานของชาวธาตุทั้งสี่นะคะ ประจำปักหลังนี้ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นเรื่องของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ในหัวข้อนี้นะ หมออ้อจะขออนุญาตใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ Radiant Rider Waite นะคะ และก็เป็นเรื่องของตัวเลขมงคลตัวเลขเสี่ยงโชคก็จะเป็นไพ่เลอนามองนะคะ เรามาเริ่มต้น เป็นชาวธาตุน้ำราศีมีนก่อนเลยค่ะ ขอตัวเลขเสี่ยงโชคของชาวธาตุน้ำราศีมีนจ้า ขอดูตัวเลขเสี่ยงโชคของชาวธาตุน้ำราศีมีนก่อนเลยค่ะ ท่านได้ไพ่ สามหกค่ะ ไพ่ไม้กางเขน ท่านได้ไพ่สุนัขค่ะ หนึ่งแปดค่ะ และ สามสิบสองค่ะ ท่านได้ไพ่พระจันทร์ สามสิบสองค่ะ สำหรับตัวเลขเสี่ยงโชคตัวเลขมงคลนะคะ ของชาวธาตุน้ำราศีมีน ท่านได้หมายเลข สามหก หนึ่งแปด และ สามสอง ค่ะ ความหมายของไพ่นะคะ เป็นไม้กางเขน หมายถึงว่าความโศกเศร้า ความอาลัย ความเจ็บปวด ความเสียสละที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ และหมายเลข สิบแปด เป็นเรื่องของความสุนัขนะคะ เป็นเรื่องของเพื่อนฝูงความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ สามสิบสอง ค่ะ เป็นพระจันทร์นะคะ เหมือนกับว่าการคิดไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ และสิ่งที่ท่านอยากประสบความสำเร็จ สิ่งที่ท่านมองสู่อนาคตในความสำเร็จของตัวเองนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไอเดียสร้างสรรค์หรือความสามารถพิเศษของท่านอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องราวของความหมายโดยรวมของไพ่ก็คือว่าท่านอาจจะต้อง ได้ไปเดินทางไปเจอกับเพื่อนกับฝูง และก็ไม่แน่ว่าบางคนบางท่านอาจจะได้ไป งานอวมงคลเกี่ยวกับเพื่อนของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ ในสังคมเพื่อนหรือเป็นเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ท่านก็อาจจะได้ไปช่วยอาจจะได้ไป แสดงความเสียใจและแสดงความระลึกถึงเพื่อนของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูเรื่องโชคลาภของชาวธาตุน้ำ ราศีมีนค่ะ มาดูเรื่องของโชคลาภ ของชาวธาตุน้ำราศีมีนกันก่อนเลยค่ะ โชคลาภประจำปักหลังนี้นะคะ Seven of Pentacles Four of Cups สี่ถ้วยค่ะ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยค่ะ The Temperance และ Justice เรื่องของโชคลาภนะคะ ท่านอ่ะบางคนบางท่านนะมีโชคลาภเล็กๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ท่านอาจจะมีโชคลาภจากการทำงานก็ว่าได้นะ โชคลาภจากมีคน มาชวนท่านไปทำงานหรือชวนชวนลงทุนต่างๆ สิ่งที่ท่านลงทุนลงแรงไปนะคะ เป็นเจ็ดเหรียญเนาะ ท่านอาจจะได้รับโชคลาภจากสิ่งที่ท่านลงทุนลงแรงจากงานก็ได้ หรือบางคนบางท่านนะคะ มี คนนำโชคลาภมาให้ท่านมีการเชิญชวน มีทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่ก็คงยังเรื่องโชคลาภก็ยังคงอยู่ในเรื่องของอความสมเหตุสมผลนะคะ ไม่ได้มากเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปก็คือยังเสมอตัวของตัวเองอยู่นะคะ เหมือนกับว่าโชคลาภเกิดขึ้นจากการที่ท่านเนี่ยทุ่มทุนลงแรงทำงานอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะคะ ท่านก็มั่นใจในจุดๆนี้ด้วยว่าท่านเนี่ย ไม่ได้หวังโชคลาภใดๆ จากการเสี่ยงโชคเลยท่านตัวตัวตนของท่านนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนอาจจะเป็นคนที่ว่าทำงานแล้วได้เงินมากกว่า เป็นคนขยันอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าจะหวังลาภลอย หรือไม่ได้คิดที่จะหวังไปในเรื่องของ ถ้าไม่ได้ทำงานก็คง เม็ดเหงื่อไม่มีเม็ดเหงื่อก็คงเม็ดเงินก็คงไม่มีอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคะชาวราศีมีนท่านคิดประมาณนั้นเนาะเรื่องการเงินค่ะเรื่องการเงินขอดูเรื่องการเงินในปักหลังนี้ค่ะของชาวธาตุน้ำ ราศีมีนค่ะ เรื่องราวการเงินในปักหลังท่านนี้เป็นอย่างไรคะ Two of Swords สอง ดาบค่ะ The Hangman The Magicians The Hierophant และ Eight of Swords หนึ่งดาบค่ะ เรื่องราวในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนาะท่านตัวท่านเองก็เหมือนกับว่ายังคงต้องบริหารการเงินให้ดีๆเนาะ การงานบางคนบางท่านเกี่ยวกับทำงานออนไลน์เหมือนยอดจะตกต่ำยอดจะตกไปหน่อยนะคะ เรื่องการเงินเนาะเกี่ยวกับงานเงินยอดจะตกไปตรงนี้ก็ทำให้ท่านรู้สึกแบบค่อนข้างจะ จับต้นชนปลายเรื่องงานไม่ถูกเหมือนเครียดนิดนึงนะคะ การทำงานนั้นมันไม่เกิดเงินขึ้นมาเหมือนเราลงทุนลงแรงทำงานไปแล้วเงินมันไม่ได้ค่อยได้เท่าที่ควรนะคะ มันเป็นเรื่องของ งานกับเงินซึ่งมันสอดคล้องต้องกันนะคะ ซึ่งทำลงไปแล้วมันไม่เห็นเงินเท่าที่ควรนะคะ บางคนบางท่านเสียเงินไปกับการ หาหมอไหมสุขภาพด้วยปัญหาสุขภาพแล้วก็ต้องเสียเงินไปกับการไปโรงพยาบาลหาหมออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องต้องห่วงนะคะ ใช้จ่ายเงินไปตรงนี้เสียเงินไปตรงนี้แล้วท่านก็ได้รับสุขภาพที่ดีกลับคืนมานะคะ ก็คือเจ็บที่เจ็บป่วยก็หายคลายกังวล บางคนบางท่านอ่ะมีประกันประกันจ่ายให้ด้วยนะ เหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครอง ก็ท่านก็ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดมีการผ่าตัดอะไรใดๆ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของอ่าในการใช้จ่ายการเงินเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ มันก็สอดคล้องในเรื่องของการเสียเงินกับสุขภาพด้วยนะคะ ชาว ธาตุน้ำเนาะราศีมีนประจำปักหลังนี้นะคะ ขอดูเรื่องของการงานค่ะ การงานชาวธาตุน้ำราศีมีนค่ะ การงานชาวธาตุน้ำราศีมีนค่ะ การงานของท่านเป็นไปในทิศทางใดคะ The Emperor, Three of Cups, Queen of Swords, Queen of Pentacles, Three of Wands การงานของท่านนะคะ ช่วงปักหลังนี้นะ ชาวราศีมีน ค่อนข้างจะเป็นไปได้ดีค่ะ บางคนบางท่านเนาะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหรือนายให้การดูแลนะคะ บางคนบางท่านก็ ยอดถึงเป้าค่ะ ใกล้ๆแล้วนะ สิ้นเดือนสิ้นปลายปักแล้วนะ ยอดจะถึงเป้าแล้ว อาจจะถึงเป้าไปแล้วด้วยนะคะ บางคนบางท่านนะก็ก็มีเฮค่ะประสบความสำเร็จได้ดีทีเดียว บางคนบางท่านมีการติดต่อสื่อสาร มีการเริ่มงานใหม่ๆกับชาวต่างชาติด้วย มีการประสานงานกับชาวต่างชาติ บางคนบางท่านได้โชคกับชาวต่างชาติด้วยเป็นเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ ท่านก็เป็นคนที่ ประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็รู้จักการใช้เงินด้วย แล้วท่านก็มีเงินเก็บในตัวของท่านด้วย บางคนบางท่านต้องการจะเอา เงินที่ท่านได้นะคะ ไปลงทุนลงแรงสร้างงานค่ะ อาจจะคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ ทางคนบางท่านคิดถึงบางอนาคตในเรื่องการเงินไปสู่การงาน จะเอาเงินที่ท่านมีนั้นไปลงทุนกับสิ่งอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ลงทุนลงทุนไปได้เลยนะคะ เริ่มงานนั้นไปได้เลยเนาะ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนค่ะ เริ่มงานไปแล้วมีแนวโน้มว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเป็นโชคเป็นลาภที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานในปลายปักนี้เช่นเดียวกันนะคะ ของชาวธาตุน้ำราศีมีนค่ะ ก็สำหรับชาวธาตุน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะราศีมีนเอาละค่ะมาถึงคิวของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎค่ะ ชาวธาตุน้ำราศีกรกฎในเรื่องของตัวเลขเสี่ยงโชคตัวเลขมงคลโชคลาภการงานการเงินนะคะขอดู ตัวเลขเสี่ยงโชคค่ะ ตัวเลขมงคลของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎก่อนเลยค่ะ ท่านจะได้ตัวเลขอะไรคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากไพ่ค่ะ กรกฎค่ะ ขอไพ่สามใบค่ะ สองหนึ่งค่ะ ท่านได้ไพ่สองหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ขุนเขาค่ะ หนึ่งสามค่ะ หนึ่งสามค่ะ เป็นไพ่เด็กค่ะ และ หนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งศูนย์ เป็นไพ่ เคียวค่ะ หนึ่งศูนย์ เป็นไพ่เคียว สำหรับความหมายของไพ่หนึ่งสองหนึ่งนะคะ สองหนึ่ง ตัวเลขที่ท่านได้รับ สองหนึ่ง หนึ่งสาม และ หนึ่งศูนย์ ค่ะ ไพ่สองหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของอุปสรรคปัญหา ไพ่หนึ่งสาม เป็นเรื่องของเรื่องเล็กๆน้อยๆจิกจุกจิกจิกนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องถ้าเป็นเรื่องปัญหาก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจุกจิกจิกค่ะ ไพ่เบอร์สิบนะคะ เป็นเคียวเป็นอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่จะมาตัดรอนนะคะ มองดูว่านะ ก็ ในเรื่องต่างๆของท่านนะคะ ในระยะนี้ในช่วงนี้นะชาวธาตุน้ำราศีกรกฎก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจุกจิกจิกใจนะคะทำให้ท่านรู้สึกกังวลใจเครียดนิดนึงนะคะมีมีความเครียดเกิดขึ้นกับท่านนะชาวธาตุน้ำราศีกรกฎค่ะเรื่องราวประมาณนี้นะคะจากไพ่เลอนมองนะเกิดอุปสรรคปัญหาแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆท่านก็ต้องหาวิธีการแก้ไขให้ได้นะคะก็ใช้สติในการแก้ไขปัญหาสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะเป็นคำแนะนำจากไพ่เลอนมองค่ะ ขอดูโชคลาภค่ะขอดูโชคลาภของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎประจำปักหลังนี้ชาติน้ำราศีกรกฎขอดูโชคลาภของคุณ จะมีโชคมีลาภอะไรเกิดขึ้นไหมคะโชคลาภดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านไหมคะชาวธาตุน้ำราศีกรกฎค่ะ Ten of Wands สิบไม้เท้าค่ะ Two of Cups สองถ้วยค่ะ Six of Swords หกดาบค่ะ The Emperor และ Three of Cups เรื่องราวโชคลาภนะของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎนะโชคลาภนี่ยังมองไม่เห็นนะคะแต่สิ่งที่มองเห็นก็คือเหมือนกับ อารมณ์ของท่านตอนนี้นะชาวราศี ธาตุน้ำราศีกรกฎนะคะเหมือนท่านแบกรับภาระแบกรับความรู้สึกอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักนะคะค่อนข้างจะหนักหน่วงด้วยนะบางคนบางท่านพยายามประคับประคองนะคะมันไม่ใช่เรื่องของเรื่องโชคลาภมันเป็นเรื่องของ การอับโชคอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะชาวธาตุน้ำราศีกรกฎนะบางคนบางท่านนะคะมีแฟนคบชาวต่างชาติต่างแดนเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนู มีการประคับประคองความสัมพันธ์เนื่องด้วยว่ามีเรื่องของการอับโชคเกิดขึ้นในด้านความรักและก็เป็นเรื่องของมือที่สามที่จะเข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎนะคะในเรื่องของหัวข้อโชคลาภเนี่ยบางท่านบางคนนะถ้าไพ่มันชี้ออกมาในเรื่องของการอับโชคหมออ้อก็จะมาดูอีกทีนะคะว่ามันเป็นอับโชคในเรื่องของอะไรเท่าที่มองดูไพ่ออกมามันเป็นเรื่องของอับโชคในด้านความรักค่ะ คายไพ่ที่ออกมาประมาณนี้นะคะ เนาะก็ยังไม่เห็นเม็ดเงินในเรื่องของโชคลาภขึ้นมาแต่เห็นว่าเป็นเรื่องอับโชคในด้านความรักสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้สู้ๆเข้มแข็งและใช้วิจารณญาณด้วยนะตั้งสติด้วยค่ะชาวธาตุน้ำราศีกรกฎนะจ๊ะขอดูเรื่องการเงินค่ะเรื่องการเงินเป็นยังไงคะ เรื่องการเงินของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎค่ะขอเรื่องการเงินค่ะ The High Priestess The Devils Eight of Pentacles แปดเหรียญ Knight of Swords อัศวินถือดาบและ Strange ในเรื่องของการเงินค่ะการเงินบางคนบางท่านอาจจะมีโชคลาภการเงินเกิดขึ้นจากการเสี่ยงจากการพนันด้วยนะจ๊ะเป็นเงินเหรียญแปดเหรียญขึ้นมานะคะจากการลงอาจเสี่ยงเรื่องการพนันเรื่องอะไรสีเทาๆอย่างนี้นะหวยพนันอะไรใต้โต๊ะบอลอะไรก็ว่ากันไปนะคะนี่ไม่ได้ชี้แนะแนะแนวทางไปในด้านของการพนันเนาะแต่ว่าจากไพ่ที่เห็นก็จะอ่านประมาณนี้นะคะและบางคนบางท่านก็อาจจะได้เงินได้ทองจาก บางคนบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ความสวยความงามนะคะสปามาสซาจร้านนวดใดๆหรืองานกลางคืนบาร์รีสอร์ทเกี่ยวกับกลางคืนเนี่ยค่ะท่านค่อนข้างจะมีโชคในเรื่องของ การเงินในด้านนี้นะคะ ชาวราศี กรกฎเนาะเป็นโชคลาภดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านในเวลาในระยะเวลาการทำงานในกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ก็ว่าได้นะคะก็ขอให้ขยันทำงานไว้ค่ะ เข้มแข็งไว้แล้วก็ต่อสู้กับงานทำงานเรื่องงาน เรื่องเงินจะเข้ามาในช่วงกลางคืนประมาณนี้นะคะเงินที่จะเข้ามาก็ขอให้ขยันอดทนไว้นะคะสู้ๆท่านเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วได้เงินจากงานในเกี่ยวกับ กลางคืนและงานทางด้านสีเทาๆก็โชคลาภก็เกิดขึ้นในเรื่องของ เงินจากตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของการงานค่ะการงานของ ชาวธาตุน้ำราศีกรกฎค่ะการงาน การงานเป็นยังไงคะขอดูเรื่องการงานของท่านค่ะในช่วงปักหลังนี้ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะชาวราศีกรกฎ ธาตุน้ำค่ะ King of Cups พระราชาถือถ้วย Five of Pentacles Four of Swords สี่ดาบ Queen of Pentacles และ The Magicians ในเรื่องของการงานนะคะปักหลังนี้นะชาวราศีกรกฎนะคะการงานเนาะมันเหมือนจะเงียบๆนะคะการงานท่านก็ยังคงอยู่ในที่ทำงานของท่านนะคะแล้ว เจ้านายหัวหน้างานก็ยังคงบริหารงานดีก็คงประคับประคองช่วยกันทำงานต่อไปแต่รู้สึกว่าการงานช่วง ที่ผ่านมาหรือเปล่าเนาะมันค่อนข้างจะนิ่งนะไม่ค่อยเห็นเม็ดเงินจากการทำงานเกิดขึ้นเลยเหมือนงานลดน้อยถอยลงไปนะคะสำหรับบางคนบางท่านเนาะ งานมันน้อยเนาะ งานน้อยแล้วก็ เกี่ยวเนื่องมาจากอาจจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจซบเซาช่วงนี้นะงานน้อยลงงานมันจึงนิ่งๆหน่อยนะคะนิ่งเงินน้อยงานน้อยนะแต่ว่าช่วงป ปลายๆนะคะมันอาจจะดีขึ้นมานะคะเป็นเห็นเหรียญควีนควีนถือเหรียญขึ้นมาแล้วก็เป็น The Magician ด้วยความรู้ความสามารถของท่านท่านอาจจะเกิดไอเดียในการสร้างงานขึ้นมาใหม่หรือเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมีการ สร้างโฆษณาต่างๆเพื่อให้ท่านได้ เกิดไอเดียในการสร้างโฆษณาในงานของตัวเองเพื่อให้ได้เงินเข้ามาเพื่อให้ได้ลูกค้าเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะก็พยายามใช้ไอเดียในการทำงานของท่านนะท่านเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะดังนั้นสร้างไอเดียสร้างงานขึ้นมาแล้วเงินเม็ดเงินจะเข้ามาเองนะคะช่วงปลายปลาย ปักเนาะสิบหกถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมช่วงปลายๆนี้นะคะช่วงต้นๆอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเงียบๆนะงานไม่สร้างเงินเลยนะจ๊ะแต่ว่าปลายๆเนี่ยมันจะดีขึ้นตามลำดับนะคะชาวธาตุน้ำราศีกรกฎก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะเป็นคิวของชาวธาตุน้ำราศีพิจิกนะคะชาวธาตุน้ำราศีพิจิกขอดูตัวเลขเสี่ยงโชคตัวเลขมงคลของท่านในช่วงปักหลัง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สองสอง ค่ะ ท่านได้หมายเลขสองสองหมายเลขสามสิบห้าค่ะ และหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขสองสองหมายเลขสามสิบห้าและหมายเลขเจ็ดค่ะ สำหรับไพ่นะคะความหมายของไพ่ก็หมายเลขสองสองเป็น crossroad ค่ะเป็นทางเลือกนะคะหมายเลขสามสิบห้าเป็นเรื่องสำเภาสมอนะคะหมายเลขเจ็ดค่ะเป็นเรื่องของ งูค่ะ สำหรับความหมายโดยรวมนะคะท่านก็ ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการหลอกลวงการทำอะไรไม่ดีนะคะแล้วก็มันเป็นทางเลือกที่ต้องท่านต้องเลือกนะให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะตัวตนของท่านก็ท่านค่อนข้างจะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะแต่ท่านต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะใช้วิจารณญาณใครมาชวนทำอะไรหรือใครจะมาหลอกมาลวงท่านเนี่ยท่านก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะดูว่าใครเข้ามาเป็นยังไงนะคะมันมีตัวเลือกเข้ามาท่านต้องการความมั่นคงในชีวิตแต่ท่านก็ไม่ต้องการเจอคนที่เข้ามาหลอกเข้ามาลวงอะไรอย่างนี้ค่ะขอให้ใช้ความ รู้ความสามารถของท่านพิจารณาในตัวเลือกที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะมันเหมือนกับว่าไพ่มีการตัวเลือกเกิดขึ้นนะคะสำหรับตัวเลขมงคลก็จะเป็นตัวเลขสอง สอง สาม ห้าและหมายเลขเจ็ดค่ะ ทีนี้ ขอดูโชคลาภค่ะขอดูโชคลาภของชาวธาตุน้ำราศีพิจิกค่ะขอดูโชคลาภของชาวธาตุน้ำราศีพิจิกค่ะ โชคลาภ Nine of Cups Ten of Swords สิบดาบ The Hangman Three of Pentacles และ Six of Pentacles หกเหรียญค่ะเรื่องของโชคลาภนะคะอยากจะแนะนำว่าโชคลาภ ของท่านนะคะบางคนบางท่านนะที่ผ่านๆมานะคะอาจจะผ่านมาช่วงปักต้นปักแรกก่อนหน้านี้ในเดือนมีนาคมนะคะบางคนบางท่านสูญเสียทรัพย์จากการเสี่ยงโชคอะไรบางอย่างไปนะคะก็ ท่านก็เลยแบบค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะ เสียเซลล์เสียความรู้สึกไปนะคะชาวธาตุน้ำราศีพิจิกมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นไหมเรื่องราวของการเสียทรัพย์เรื่องราวของการเสี่ยงโชคแล้วไม่ได้โชคเรื่องราวของเป็นหนี้เป็นสินเรื่องราวของความเครียดความเครียดนะคะเครียดหรือกังวลหรือบางคนบางท่านก็เครียดจน เจ็บป่วยได้นะคะให้ระมัดระวังนะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะจ๊ะชาว ธาตุน้ำราศีพิจิกนะ ช่วงปลายๆอาจจะดีขึ้นหน่อยค่ะอาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย เป็น บางคนบางท่านนะคะเรื่องของการเงินเรื่องเนี่ยอาจจะช็อตนิดนึงเลยต้องได้ไปหยิบยืมจากใครเขานะคะท่านอาจจะต้องทำเรื่องขอกู้ขอยืมหรือยืมจากเพื่อนหรือญาติคือคนสนิทในครอบครัวที่จะมาช่วยท่านได้เขาก็ยังช่วยท่านได้ประคับประคองในเรื่องนี้ไปนะคะ ในเรื่องของการโชคลาภมองว่าโชคลาภช่วงนี้ยังไม่ควรเสี่ยงค่ะยังกลัวว่าจะต้องเป็นการที่ว่า มีโชคในด้านความช่วยเหลือจากใครบางคนหรือว่าท่านทำเรื่องกู้แบงค์ยื่นแบงค์เขาอาจจะช่วยในเรื่องประคับประคองตรงนี้ไปในเรื่องของร่างการเงินของเรานะคะเหมือนโชคในด้านนี้มากกว่าเนาะ ยังไม่ควรเสี่ยงนะคะชาวธาตุน้ำราศีพิจิกขอดูเรื่องการเงินค่ะมาดูซิเรื่องการเงินเป็นยังไงคะปักหลัง การเงินปักหลังของคุณแนวโน้มดีขึ้นไหมคะ การเงินปักหลังของชาวราศี พิจิกธาตุน้ำราศีพิจิกค่ะ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย The Justice The Hermit Knight of Wands อัศวินถือ ไม้เท้าและ Seven of Pentacles เรื่องของการเงินค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ บางคนบางท่านนะ ท่านอาจจะได้รับเงินอะไรบางอย่างนะคะ จาก คู่ของท่านหรือจากการทำงานเล็กๆน้อยๆซึ่ง เหมือนกับมี partnership เหมือนเพื่อนร่วมงานนำนำเงินมา ท่านได้รับการแบ่งสรรปันส่วนเรื่องการเงินแบบด้วยความยุติธรรมเหมือนกับว่า ช่วยกันทำงานแล้วได้เงินจากสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะ การเงินเหมือนกับได้เป็นสิ่งที่ท่านรอคอยแบ่งสรรปันส่วนจากการปันผลอะไรสักอย่างจาก เพื่อนร่วมงานของท่าน หรือ partnership ในการทำงานลงทุนไปแล้วก็ได้เงินมาอะไรอย่างนี้ค่ะ แบ่งสรรปันส่วนอย่างยุติธรรมนะคะ ไม่มีโกงอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะทำธุรกิจกับเพื่อนแล้วเขาก็แบ่งสรรปันส่วนเม็ดเงินออกมานะ อาจจะเป็นช่วงปลายปลายปักนี้ค่ะ อาจจะเห็นผลเห็นกำไรเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับท่านที่ลงทุนหรือเทรดหุ้นหรือทำอะไรไปสักอย่างเนี่ยค่ะ ได้เงินปันผลจากตรงนี้นะคะช่วงปลายปลายปักนะ ชาวธาตุน้ำราศีกรกฎ เรื่องของการงานค่ะ ขอในขอดูเรื่องของการงานค่ะ ชาวธาตุน้ำราศีพิจิกค่ะ ขอดูในเรื่องการงานชาวธาตุน้ำ ราศีพิจิกค่ะ Five of Pentacles ห้าเหรียญค่ะ Two of Wands สองไม้เท้าค่ะ Ten of Wands สิบไม้เท้าค่ะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้าและ Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ก่อนหน้านี้เนาะ ท่านประสบปัญหาในเรื่องของการงานอย่างหนักเลยเนาะ ต้องแบกรับภาระนะคะ พยายามแล้วเนาะ พยายามสร้างงานแล้วเพื่อจะได้เม็ดเงินเข้ามาในสู่กระสู่กระเป๋าเนาะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะในการติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะเรื่องของบางคนบางท่านถ้าเปิดธุรกิจแล้วต้องมีต้องเหมือนกับว่าลูกค้าเป็นชาวต่างชาติอะไรเนี้ยมีการติดต่อสื่อสารหรือประสานงานหรือต้องรับแขกต่างชาติต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าค่อนข้างจะแย่นะคะในเรื่องธุรกิจเรื่องการงานของท่านเนาะ แม้กระทั่งว่าเป็นคนทำงานในออฟฟิศก็ตามนะคะค่อนข้างจะมีปัญหาเนาะ ทำงานแล้วรับรับภาระอย่างหนักมากเลยก่อนหน้านี้เนาะทำงานอย่างหนักรับภาระอย่างหนักแต่เงินที่ได้มันไม่คุ้มกับค่าแรงที่เหนื่อยไปอะไรอย่างนี้ค่ะ เหนื่อยมากเลยเนาะบางคนบางท่านก็ใช้จ่ายไปกับ กับครอบครัวกับ เรื่องของภาระหนี้สินอะไรใช้จ่ายไปหนักๆมากเลยนะทำให้เงินมันร่อยหลอลงไปนะคะในช่วงปักหลังนี้นะก็ ใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะแล้วบางคนบางท่านเนาะถือว่าโชคดีอาจจะ พลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นะคะในช่วงปลายปักก็คือสิ้นเดือนเราสิ้นเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของอ่าความโชคลาภดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเงินเข้ามาเพราะเรื่องของเงินเดือนเข้าก็ได้นะคะมันเหมือนว่าช่วงช่วงปลายๆจะมีเงินเกิดขึ้นจากการทำงานเขาบอกว่าประมาณนั้นนะคะจากไพ่ก็น่าจะเป็นทำทำนายว่าน่าจะเป็นเงินจากงานใหม่ของที่จะเกิดขึ้นโชคลาภจากงานที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นเงินเดือนของท่านนี่แหละค่ะที่ท่านจะได้มานะคะก็ยังพอประคับประคองอยู่ไปได้นะคะชาวราศีพิจิกนะก็ ระมัดระวังการใช้เงินค่ะแล้วก็ประหยัดนะเรื่องโชคลาภยังไม่ควรจะเสี่ยงนะคะก็มีตัวเลขมงคลให้ท่านแต่ว่าท่านก็ ถ้าจะนำไปเสี่ยงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วก็ใช้สติในการเสี่ยงนะคะก็แนะนำว่ายังไม่ควรเสี่ยงเสี่ยงถ้าเสี่ยงไปก็ให้แต่พองามค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะพอให้มีความหวังพอให้สนุกสนานเล็กๆน้อยๆอย่าไปทุ่มทุนทุ่มแรงกับเรื่องพวกนี้มากนะคะเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานและก็ทำงานหาเงินจะดีกว่านะคะ เอาละค่ะก็ครบทั้งสามราศีแล้วนะชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกในเรื่องของตัวเลขเสี่ยงโชคตัวเลขมงคลโชคลาภการเงินการงานของ ชาวธาตุน้ำนะคะปักหลัง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเรื่องราวของไพ่เป็นเรื่องราวของการอ่านไพ่โดยรวมนะจ๊ะไม่ได้ระบุเจาะจงว่า เป็นของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฟังแล้วชมแล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณและก็รับชมด้วยความสนุกสนานบันเทิงนะคะตรงไหนตรงกับท่านก็รับไว้ตรงไหนไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะไม่ต้องนำไปเครียดใดๆนะคะเพราะมันเป็นเรื่องราวของโดยรวมเท่านั้นนะเป็น general reading นะคะก็เอาเป็นว่าชาวธาตุน้ำทุกคนค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามสุดท้ายนี้ก็ขอให้ ฝ่าฟันอุปสรรคสู้ต่อไปทำงานต่อไปนะคะและโชคลาภดีๆเรื่องการเงินการงานก็จะเข้ามาหาท่านเองค่ะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะชาวธาตุน้ำทุกคนมีนกรกฎพิจิกก็จะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ